ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่านะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ถนนเทิดไทยนะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็เรียกถนนเทิดไทย ด้านหลังผมตรงนู้นนะฮะ มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นขวัญใจของคนแถวนี้ เขาบอกว่าร้านนี้เปิดมาตั้งแต่แถวนี้เป็นป่าๆเลยนะ เป็นแบบที่รกร้าง ไม่มีร้านอะไรเลยนะ เปิดเป็นเจ้าแรก แล้วจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ เขาเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ไม่ธรรมดา เอาเป็นว่าเจ้าแรกในโลกก็แล้วกัน เป็นอะไรนะครับ เจ้าแรกในโลก เดี๋ยววันนี้ไปพิสูจน์กัน
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลานเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
เมื่อกี้ผมไม่แอบซุ่มดูนะคุณผู้ชม ตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วนี่คุยเจ้าของร้านเลย ต้องขอตัวขอเวลาแป๊บนึงพี่แหม่มสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ไปแอบดูคนเข้าออกร้านตลอดเลย
ค่ะ
นะขายดีมากๆคุณผู้ชม ร้านนี้นี่กี่ปีแล้วพี่แหม่ม
ก็50กว่าปีแล้วค่ะ
ชื่อร้านนี่คือชื่อคุณพ่อเลยป่ะฮะ
ใช่ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวลุงเล็กค่ะ
ลุงเล็กนะ ตอนนี้ลุงเล็กเสียไปแล้วนะคุณผู้ชมนะ เสียไปกี่ปีแล้วฮะ
12 ปี
12 ปีก็ทิ้งสูตรเอาไว้ให้ลูกหลานได้ทำกันต่อนะครับ ร้านนี้ขายอะไรครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำตอนนี้ก็มีเย็นตาโฟมาเสริมค่ะเพราะว่าลูกค้าเขาก็อยากทานเย็นตาโฟต้มยำก็เลยทำเพิ่ม
อ๋อเย็นตาโฟด้วย แต่ว่าที่ผมบอกคุณผู้ชมเนี่ยร้านเนี้ยเป็นเจ้าแรกเขาบอกในประเทศไทยแต่ผมว่าเป็นในโลกเลยนะผมไม่เคยเห็นเลยก็คือว่าร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรนะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูมะระต้มยำ
เราเคยได้ยินแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู
ใช่ค่ะ
มะระเหรอ
ค่ะมะระต้มเปื่อยๆเลย
ต้มยำด้วย โอ้แล้วเดี๋ยวยังไงคืออ๋อคงจะแค่แบบหมูแล้วใส่มะระอย่างนี้ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะคือเอามะระเนี่ยใส่เป็นน้ำแกงเลยค่ะเป็นน้ำแกงที่ตุ๋นอยู่ในหม้อไม่ขมค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่เอาไปต้มในน้ำแกงมันไม่ขมเหรอ
ไม่ขมเลยค่ะลองทานดูค่ะไม่ขมค่ะ
เหรอ อ๋อมีสูตรทำให้มะระไม่ขมด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเป็นเอกลักษณ์มากแล้วทำไมอยู่ดีๆถึงได้เป็นสูตรที่เอามะระมาต้มใส่น้ำมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ ก็ไม่รู้คุณพ่อเขามันเป็นสูตรของคุณพ่อค่ะ
จริงเหรอ
เขาก็ไม่ได้บอกไว้เขาเพียงแต่บอกว่าเอามะระมาใส่เพื่อให้น้ำแกงมันเข้มข้น
โอ้ แต่ว่าเอามะระไปต้มในน้ำแกงด้วย
ใช่ค่ะใช้วันหนึ่งก็ประมาณถ้าวันธรรมดาก็ประมาณ15
อ๋อ
โล
ไม่ขม
ไม่ขม
ยืนยันเลย
เรายืนยันค่ะลองมาทาน
แล้วเอกลักษณ์ก็คือมีหมู
หมูลอย
เรียกหมูลอยใช่ไหม่
ใช
ที่แบบว่าปาดกับทัพพี
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่ชาม
หมูเนื้อเนียนมาก
ใช่ค่ะ
ชามนึงนี่ให้แบบอย่างนี้เลยป่ะฮะหรือไง
อย่างนี้เลยค่ะเพราะว่าทัพพีหนึ่งอะก็คือเต็มทัพพีเลยทัพพีจะใหญ่ขนาดไหนก็เต็มทัพพีเลย
เต็มทัพพีเลย เต็มทัพพีเลย
15 บาท
แล้วก็ลวกสด
ก็แช่ลงไปในน้ำร้อน พอปาดเสร็จแล้วก็แช่ลงไปน้ำร้อนแล้วก็รอให้มันสุกแล้วก็แงะออกมา
ก๋วยเตี๋ยวเราเนี่ยนะเห็นบอกมีอย่างอื่นที่โดดเด่นกว่าคนอื่นอีกผมเห็นมีขายใส่กระปุกด้วย
พริก
พริก
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนคนอื่นยังไง
ไม่เหมือนเพราะว่าทำเองคั่วเองตากเองทุกอย่างทำเองหมด
เป็นพริกป่นใช่ไหม่
ใช
ที่นี่เขาจะมีพริกป่นคั่วหอมคุณผู้ชมเอาไว้มาใส่ในก๋วยเตี๋ยวด้วยกระปุกเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ ใช่ 20 บาท
20 บาทคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดมากินในร้านเนี่ยก็เขาก็จะมีใส่เนี่ยมีพริกอยู่แล้วเนี่ยจะเป็นพริกแบบว่าคั่วหอมเนาะเผ็ดมากไหมพี่
ค่ะ ก็นี่ไง ค่ะ พริกคั่วแล้ว มาก
มาก
ถ้าเกิดว่าไม่ทานเผ็ดจะมียำเด็กยำเผ็ดน้อยยำเผ็ดกลาง
อ่า อ๋อ อ๋อ
ยำเผ็ดเผ็ดถ้าเกิดว่าไม่ทานเลยพี่ก็บอกว่ายำเด็กเพราะว่าที่ร้านจะมียำเด็กคือยำเหมือนกันหมดแต่ไม่ใส่พริกเรียกยำเด็ก ค่ะ
ยำเด็กคือเด็กก็มากินได้อะก็ไม่ใส่พริกนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะอร่อยอยู่แล้วนะแล้วก็ขายเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำล้วน
ต้มยำน้ำใสแห้งยำเย็นตาโฟอะไรแบบเนี้ย
ๆชามเท่าไหร่นะครับพี่ตอนนี้
ตอนนี้ธรรมดาขายอยู่40ถ้าเพิ่มหมูลอยก็เป็น55ถ้าพิเศษก็45เพิ่มหมูลอยก็เป็น60
55 ก็ลองแวะมาชิมดูได้นะครับเดี๋ยวขอชิมหน่อย
ได้เลยค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราลองสั่งบะหมี่ต้มยำของลุงเล็กเอาแบบปกติมาชิมกันดูขอบคุณพี่แหม่มครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า เปิดสายหรือเช้าก็ทนรอไว้ จะปิดค่ำราตรีหรือบ่าย อยู่จังหวัดไหนตามไปแน่นอน
โชคดีมากที่ผมสัมภาษณ์ก่อนนะครับพอช่วงใกล้เที่ยงนี่คนเต็มร้านเลยคุณผู้ชมโอ้โหคนหลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะเต็มหมดเดี๋ยวผมต้องรีบทานโต๊ะจะได้ไปคนอื่นทานบ้างนะฮะเอามาดูครับนี่เขาสั่งมาทั้งร้านเลยให้ผมเลยนะทุกๆอย่างเลยนี่มีเป็นจานๆนะครับมีกากหมูนะฮะมีลูกชิ้นเต้าหู้นะฮะหรือลูกชิ้นแคะมีลูกชิ้นกุ้งมีลูกชิ้นกรอบเกี๊ยวกรอบนะครับแต่ตัวไฮไลท์เด็ดๆเลยนี่ก๋วยเตี๋ยว หมูต้มยำมะระนี่ ผมจะให้คุณผู้ชมดูนะว่าสีสันน้ำเขาเนี่ยเข้มข้นมากสืบเนื่องมาจากพริกป่นของเขาเนี่ย พริกป่นคือเป็นพริกป่นที่ละเอียดไม่ใช่ผงโอวัลตินนะนี่ แซ่บมากไม่ทานเผ็ดต้องบอกเขานะแซ่บเลย แต่แปลกตัวน้ำอ่ะมันไม่ใช่ไม่มีความขมนะ มันก็มีแบบปลาแรมปลาแรมแต่ว่ามันไม่ได้ขมจนเรากินไม่ได้มันอร่อยอ่ะ ดีมากนะไม่ขมเลย เขาทำได้ดีนะตัวน้ำซุปอ่ะมันมีความเป็นมะระอยู่ไงแล้วก็มีมะระมาให้แบบนี้เลยแล้วมะระเขาเนี่ย นุ่มอร่อยไม่ขมเนี่ยผมชอบเอาใส่ในก๋วยเตี๋ยวยิ่งอร่อย เนี่ยฮะจะอร่อยมากเลยแบบเนี้ย นี่ อันนี้มาดูตัวนี้บ้าง ตัวนี้จะเป็นแห้งคุณผู้ชม ตัวพริกป่นนี่ละลายในน้ำไม่พอมาอยู่กับก๋วยเตี๋ยวนี่มันก็แบบแทรกไปทุกอนูเลยนะนี่อันนี้เป็นบะหมี่นะ ท็อปฮิตมากในร้านนี้ นี่แล้วดูเวลาคลุกพริกป่นมาเนี่ยโอ้โหสีสัน เห็นไหม บะหมี่ยาวเลยนี่เราต้องมาซวบหน่อยแล้วซวบหน่อย นี่เลยโอ้โหแซ่บๆแบบนี้เลยนะ ไปแล้วนะ อย่าซูดแรงมากมีความเผ็ดอยู่ อร่อยตัวพริกป่นนี้ละเอียดมากขอบอกแต่ถ้าคนไม่กินเผ็ดนะผมแนะนำไม่ต้องบอกเขานะเนี่ยเพราะว่ามันจะเข้มข้นแบบนี้เลย ส่วนตัวนี้เป็นยำเกี๊ยวนะฮะ ยำเกี๊ยวหมูสับโอ้โหนี่โคตรหมูสับหมูสับเยอะมากนี่แล้วก็จะมีหมูลอยมาให้ด้วยนะนี่ฮะยำเกี๊ยว นี่ อันนี้มันเป็นแช่น้ำ ตัวเกี๊ยวมันก็จะซึมซับ น้ำต้มยำเข้าไปด้วย ผมว่ามันเป็นของแปลกนะก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำมะระใครที่ชอบกินมะระผมบอกเลยร้านนี้มะระดีมากเขามีสูตรทำมะระที่ดีที่ทำให้แบบไม่ขมนุ่มอร่อย50 กว่าปีแล้วคุณผู้ชมเอกลักษณ์ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำมะระไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไก่นะลองแวะมาชิมได้ร้านอยู่ไหนพี่แหม่ม
อยู่เทอไทยค่ะ 79/1 ค่ะ
เทิดไทย 79/1 นะฮะเปิดกี่โมงครับ
7:30 ถึง 3 โมง
ถึง 3 โมงก็หมดแล้วลองแวะมานะครับหยุดวันไหนบ้าง
จ้ะ อังคารพุธค่ะ
อังคารกับพุธหยุดนะนอกนั้นแวะมาทานได้เลยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเป็นสัญลักษณ์ของรายการมอบไว้ให้ด้วยนะครับว่าเรามาเยี่ยมแล้วเราก็มีสติกเกอร์นะครับร้านนี้ต้องลองจากตี๋อ้วนชวนหิวเห็นสติกเกอร์มาถูกร้านแน่นอนลองแวะมานะครับ ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ2ขวด159ส่งฟรีทั่วประเทศ มาถึงช่วงร้านเล่าเรื่องอร่อยนะครับคุณผู้ชมช่วงนี้ก็จะแตกต่างจากช่วงอื่นก็คือเราจะแนะนำร้านอาหารนะครับที่มีความน่าสนใจอย่างวันนี้เนี่ยร้านนี้นะคุณผู้ชมบอกเลยว่าเป็นธีมเทพนิยายไม่พอนะครับพื้นที่นี่กว้างขวางมีกิจกรรมเยอะมากนะครับมีทั้งเลี้ยงม้าไปดูแพะเก็บไข่สดจากฟาร์มเหมาะกับการพาลูกพาหลานมาเป็นอย่างยิ่งที่สำคัญมีอาหารและเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยเดี๋ยววันนี้เราไปฟังที่ร้านนะครับเล่าเรื่องให้เราฟังดีกว่า ร้านเล่าเรื่องอร่อย ตอนนี้เรามาอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับน้องเป่านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ ชื่อเปานะคะมาริสาเรียนรอบกิจเป็นผู้จัดการร้าน The Frog Prince Cafe ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าร้านเนี่ยบอกไปว่ามีทั้งกิจกรรมเยอะครอบครัวก็มาแต่สำคัญคือชื่อร้านแปลกมากชื่อร้านคือชื่อ
The Frog Prince Cafe ค่ะ
ภาษาไทยก็คือ
เจ้าชายกบค่ะ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าเจ้าชายกบเพราะอะไรฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยอยากได้ร้านสไตล์เป็นแบบครอบครัวในธีมนิทานนะคะก็คือมี
อืม
story บริเวณรอบๆอะค่ะเป็นบ่อบัวแล้วก็มีปราสาทก็คิดแล้วว่าเจ้าชายกบเนี่ยน่าจะเข้ากับธีมร้านที่สุดค่ะ
อืม ที่นี่ดูเหมือนเป็นร้านที่แบบว่าเหมาะกับครอบครัวมากๆเลย
ใช่ค่ะเพราะว่ามีกิจกรรมสำหรับครอบครัวสำหรับเด็กมากมายเลยค่ะมีโซนสัตว์มีบ่อทรายให้เด็กๆเล่นคือเหมาะกับครอบครัวมากค่ะ
แล้วก็มีเก็บค่าบริการอะไรบ้าง
ค่าบริการก็จะมีค่าอาหารสัตว์ค่าขี่ม้าค่ากิจกรรมค่ะ
มันเกิดจากอะไรครับถึงได้สร้างร้านแบบนี้ขึ้นมา
คือจริงๆแล้วเนี่ยอยากทำเป็นคาเฟ่อยู่แล้วเริ่มแรกเป็นคาเฟ่ค่ะแล้วก็คืออยากให้มีกิจกรรมสำหรับเด็กและครอบครัวได้มาทำด้วยกันได้มาอยู่ด้วยกัน
อืมอืม อืม แล้วมีอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของร้านบ้างที่แบบว่ามาแล้วแบบอุ๊ยอันเนี้ยใช่เลย
ก็คือจะเป็นบ่อบัวค่ะที่ลูกค้าจะชอบมานั่งริมบ่อบัวมานั่งทานอาหารบรรยากาศดีค่ะ
บ่อบัว ร้านนี้สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ไหม
ได้ค่ะสามารถนำเข้ามาได้ค่ะ
ใครมีหมามีแมวนะเข้ามาได้
ได้หมดเลยค่ะ
เอาล่ะทีนี้มาถึงเรื่องร้านอาหารพอเรามาทำอาหารปุ๊บถ้าเกิดว่ามาที่เขาเรียกว่าร้านเจ้าชายกบเนี่ยจะต้องกินอะไรมีกบทอดหรือเปล่า
กบไม่มีค่ะไม่มีกบเป็นร้านเจ้าชายกบที่ไม่มีกบค่ะ
<laughs> ไม่มี มีอะไรที่ต้องสั่งบ้าง
ถ้ามาที่นี่ต้องสั่งเลยก็คือเป็นแกงส้มชะอมกุ้งค่ะสปาเกตตี้ครีมซอสไข่กุ้งตำทะเลทอดยำปลาทูทรงเครื่องแล้วก็เป็นปลากระพงผัดพริกสดค่ะ
โอ้ห้าหกเมนูนี้ต้องสั่งเลย
ใช่ค่ะ
พลาดไม่ได้แล้วเครื่องดื่มเด่นๆที่นี่มีอะไรบ้างคะ
เป็นน้ำเจ้าชายกบค่ะเป็น signature ของร้านค่ะ
คืออะไร
ก็จะเป็นอิตาเลียนโซดาค่ะเป็นกลิ่นลิ้นจี่กับเสาวรสค่ะ
ร้านเปิดกี่โมงอยู่ตรงไหนครับ
ร้านเปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะอยู่บริเวณถนนเส้นบรมขาออกค่ะอยู่ในโครงการบ้านสวนปรีดาค่ะ
อ่าแล้วถ้าวันนี้จะให้เล่าเมนูอร่อยของร้านสักเมนูหนึ่งว่าทำยังไงมีเคล็ดลับอะไรไม่เหมือนคนอื่นยังไงจะเลือกเมนูอะไรครับ
เป็นแกงส้มชะอมกุ้งค่ะ
ทำไมถึงเลือกเมนูนี้
เป็น เมนูที่ลูกค้ามาแล้วต้องสั่งทุกครั้งค่ะ
จุดเด่นของที่ร้านในเมนูนี้คืออะไรคะ
น้ำแกงเนี่ยค่ะเราจะใช้เป็นปลาเอามาทำซุปแล้วก็ใช้พริกแกงค่ะพริกแกงของกนกวันผสมในซุปปลาค่ะ
อ๋อ อืม อ๋อ
ใช่ค่ะ
พอเคี่ยวเข้ากันแล้วก็
เคี่ยวเข้ากันแล้วก็ใส่ชะอมไข่ที่เราทอดไว้ค่ะแล้วก็มีผักกาดมีไหลบัวมีถั่วฝักยาวค่ะคลุกเคล้าแล้วก็ท็อปด้วยกุ้งพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ
อืม อืม เห็นบอกว่ามีสาขาอื่นเป็นธีมนิยายแบบนี้ด้วยที่ไหนบ้างคะ
มี The Tea Little Pig อยู่สามพรานค่ะมี Peter Rabbit อยู่พุทธมณฑลสาย 4 The White Swan อยู่มหาสวัสดิ์ค่ะ มี The Ugly Duckling อยู่กำแพงแสนค่ะ
ลูกเป็ดขี้เหร่
ลูกเป็ดขี้เหร่ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมที่นี่เขามีธีมนิยายนะครับเป็นร้านอาหารเยอะเลยใครใกล้ตรงไหนก็แวะไปแล้วกันส่วนผมวันนี้เดี๋ยวขอชิมร้านเจ้าชายกบก่อนขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วครับนี่อาหารร้านเจ้าชายกบนะครับคุณผู้ชมลองแวะมาทานได้จริงๆเขามีเมนูเยอะมากกว่านี้นะอันนี้เป็นเมนูที่แบบว่ามาแล้วต้องสั่งนะครับนี่เขาเปิดสูตรให้แล้วกี้คุยแล้วฮะว่าทำยังไงนี่ตัวนี้แกงส้มชะอมกุ้งมีไหลบัวด้วยแล้วก็บอกน้ำซุปนี่ทำจากปลานะครับนี่โอ้โหร้อนๆเลย น่ารับประทานนะฮะนี่ดู ชะอมทอดแบบนี้เห็นไหมน่ากินไหมคุณผู้ชมฮะโอ้โหบึ้มบึ้ม นะครับนี่แกงส้มนะครับชิมซะหน่อย เข้มข้นมากสมแล้วที่เลือกเมนูนี้เข้มข้นจี๊ดจ๊าดรสชาติดีเลยเพราะอะไรแกงกระหนกวันไงอ้าวอันนี้พูดเรื่องจริงไม่เชื่อลองไปซื้อใช้ดูตัวนี้ฮะ แล้วเขาก็จะมี ตัวครกนะแบบนี้ให้ตามน้ำจิ้มจริงเขาจะให้ราดลงไปเลยก็ได้นะคุณผู้ชมแต่ถ้าไม่ราดก็เราก็ค่อยๆตักแบบนี้ก็ได้นี่แบบนี้ ก็มาราด โหจานนี้เด็กๆน่าจะชอบอร่อยทอดได้ดีมากกรอบมากเดี๋ยวตัวนี้ฮะคุณผู้ชมนี่บึ้มๆเลย นี่นะปลากระพงผัดพริกสดนะฮะทีมงานบอกมาตัวนี้เป็นเมนูปลากระพงผัดพริกสด จัดไปนี่เลยฮะ ชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำสปาเกตตี้บ้าง มีอาหารฝรั่งด้วยนะฮะ สปาเกตตี้ ครีมซอสไข่กุ้งนะฮะ มาเลยนี่ ก็ดีนะ ตัวนี้น่าจะเป็นยำปลาทูยำปลาทูนะแล้วมีขนมจีนด้วยหลากหลายนะคุณผู้ชมมีทั้งฝรั่งก็มีไทยก็มีนะฮะแล้วก็ไทยประยุกต์ก็มีเนี่ยอันนี้ก็ออกแนวอีสานนะ นัวมากอันนี้ทานได้แบบไม่ต้องกลัวก้างเลยเขาจะแกะให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ปิดท้ายด้วยนี่ เครื่องดื่มเจ้าชายกบ อิตาเลียนโซดา ร้านนี้นะครับคุณผู้ชมเหมาะกับครอบครัวมาก มีลูกมีหลานนะครับพามาเลยนะครับให้มาดูสัตว์นะครับมาเลี้ยงแพะ มาขี่ม้ามาเก็บไข่จากฟาร์มได้เจอธรรมชาติแท้ๆนะครับพื้นที่เขาดีมากวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ปรุงรสรสหนึ่งนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งมอบให้ทางร้านไว้ใช้1ชุดด้วยของเขาดีจริงๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์พริกแกงกระดกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศนะฮะมอบให้อีกหนึ่งกระเช้านี่เอามาทำแกงส้มแบบนี้แล้วก็มีพริกแกงอื่นอีกเยอะเลยฝากด้วยนะครับร้านนี้นะครับเจ้าชายกบนะครับมาทานกันได้ไม่ผิดหวังโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวพามาเลย สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง ต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ2ขวด159ส่งฟรีทั่วประเทศ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ ทัวร์ลงพุงตี๋อ้วนชวนหิวฟุกุโอกะคิวชู EP 2
วันนี้อึมครึมหน่อยนะเพราะตี๋อ้วนขับรถมองไม่เห็นเลยอะ
ไม่เป็นไรครับคุณลุงแต่เรายังเที่ยวกันต่อแบบชิลๆครับเดี๋ยวสักพักอากาศก็จะดีครับวันนี้เราเริ่มกันที่หมู่บ้านเซรามิกแห่งนี้กันเลยครับ
だけ。あんあやなっちゃった。
ที่นี่เป็นเมืองเซรามิกนะครับเมืองเซรามิกนี่ก็จะมีอะไรที่เป็นเซรามิกป้ายต่างๆแผนที่นี่ตรงนี้ถ้า CU หรือว่ามองเข้าไปใกล้ๆจะรู้เลยมันเป็นเหมือนเศษชามที่แตกแล้วแล้วก็มาแปะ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 เป็นลายสวยงาม
母ちゃんパチンコ親子揃っていい玉だ。
นี่เธอถ่ายพี่นะไม่ใช่ถ่ายเสาล่ะนี่ไปแตะของเขาล้มมาทำไงน่ะวันนี้เราพาแวะมาเที่ยวหมู่บ้านเซรามิกนี่เจ้าของร้านเซรามิกนะครับนี่ ไปกันต่อครับได้เวลาเก็บสตรอเบอรี่สดๆจากฟาร์มกันแล้ว โอ้โหนี่มันแดงอย่างนี้เลยอ่ะ เปรี้ยวๆหวานๆฉ่ำๆโลละ800จ้าเฮ้ยไม่ใช่เขาให้กินไม่อั้นต่างหากมากะตี๋อ้วนเด็ดตามใจชอบ
โอ้ไม่เคยมีมาฝากลุงสักลูกเลยนะสตรอเบอรี่อะฮะ
เก็บสตรอเบอรี่กันไปแล้วนะครับได้เวลาอาหารกลางวันครับวันนี้อยู่ที่เมืองนางาซากิเพราะฉะนั้นเราต้องกินของดังที่จังหวัดนางาซากิครับ มานางาซากินะครับเราต้องมากินจำปงจำปงคือที่จานใหญ่ๆนะครับคล้ายๆราดหน้านะเป็นของคนจีนที่ไม่รู้มาผิดประเทศเปล่า นี่ถามว่าทำไมต้องมากินจำปงนะครับที่นางาซากิเพราะว่ามันจำเป็นนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วนะฮะจะมันเป็นอาหารประจำที่นี่ จริงๆอ่ะเขาเรียกจำปงนะครับแต่ว่าคนไทยบอกจำเป็นว่ะ
これが若さだ。
เราพาลูกทัวร์มาดูสะพานแว่นตานะครับแต่ทุกคนบอกว่าไม่ดูได้ไหมอยากจะกินเค้กคาสเซลล่าแทน เสร็จจากการกินจำปงด้วยความจำเป็นเราก็จะไปชิมเค้กแล้วก็ดูสะพานแว่นตากันต่อนะครับ คุณผู้ชมครับนี่คือสะพานแว่นตีเพราะว่าสะท้อนน้ำมันจะเป็นแว่นตาเหมือนแว่นตีที่ใส่อยู่เนี่ยเห็นไหมเอาเลย
誰が呼んだかなんちゃって小僧。
และแล้วก็ถึงเวลาที่จะได้ชิมเค้กคาสเตลล่านะครับจากร้านโบราณเก่าแก่แห่งนี้ครับ
ต้องบอกเลยว่าพามาชิมร้านคาสเตลล่านะครับร้านนี้เป็นร้านแบบว่าเก่าแก่มากคือผมเนี่ยมาซื้อให้ลูกทัวร์ชิมก่อนพอชิมแล้วชอบเนี่ยเดี๋ยวเข้าคิวซื้อเพราะจะจู่ๆเข้ามาไม่ได้นะครับเข้ามาไม่ได้เพราะว่าร้านเขาเล็กแล้วก็แบบว่าอยู่มานานมากเป็น original ของฟุกุโอกะนะเดี๋ยวมาดูครับซื้อมาให้ชิมก่อน
テレビで明日俺非番なんだから、明日絶対天気だから、もう自転車ね、もうピッカピカに磨いてたからね。でも言えないな。
มันคือเค้กคาสเตลล่าที่มันนุ่มนะครับแล้วก็จะมีน้ำตาลกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บแต่ลูกทัวร์กินกระดาษเข้าไปด้วยนะฮะ <laughs> ระวังด้วย
อิ่มอร่อยขอน้ำหน่อยครับ
いまいち。
กินเค้กเสร็จแล้วเราก็ขยับตัวกันต่อมาดูบ่อน้ำร้อนที่นี่กันครับ
お昼休みはプラモデル。鼻歌チュルリラ最高ちゃん。
ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นกระเช้าโรปเวลกันนะครับก่อนขึ้นกระเช้าจะมีจุดชมวิวแบบโอ้โหสวยมากอะ มองไปลิบตานะครับเห็นเมืองฟุกุโอกะแล้วก็เทือกเขาต่างๆนะครับอากาศดีมากคุณผู้ชมสุดยอดเลยที่เนี่ยเมืองอุนเซ็นนะฮะอุนเซ็น
ขึ้นกระเช้าอุนเซ็นนะครับยอดเขาสูงถึง 1,333 เมตรและโชคดีอาจจะเจอนกบนยอดเขาด้วยนะครับเรียกได้ว่าเก็บความประทับใจกันเอาไว้ได้เลยในทริปนี้นะครับ
ตี๋อ้วนชวนหิว
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถังเวิลด์แก๊สที่ร้านหรือที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน World Gas จะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตี๋อ้วนชวนหิว สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
ความสุขความสนุกความอร่อยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้ามาติดตามความสนุกสนานของทัวร์ลงพุงในทริปคิวชูฟุกุโอกะกันได้ใน EP 3 นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฮัลโหลอะไรนะ จองทัวร์ตี๋อ้วนเหรอ โทรมาสิ 0939949945 ใช่หรือว่าแอดตี๋อ้วนไง ใช่ใช่ จองมาเหอะที่เที่ยวสนุกทุกที่ รีบจองนะเต็มไวนะโอเคนะแล้วเจอกัน